6. ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกต การวัด การทดลองมาจัดกระทำใหม่ โดยการหาความถี่และเรียงลำดับ จัดแยกประเภท หรือทำการคำนวณใหม่ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจข้อมูลนั้นดีขึ้น จากนั้นนำเสนอข้อมูลที่ได้ในรูปแบบตาราง แผนภูมิ แผนภาพ สมการ วงจร หรือกราฟต่างๆ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างวงจรชีวิตของแมลงหวี่ เขียนบรรยายเป็นข้อความอาจทำให้เข้าใจยาก จึงต้องจัดกระทำกับข้อมูลใหม่ เพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจง่ายขึ้น ในรูปของวงชีวิต จากภาพวงจรชีวิตของแมลงหวี่สามารถอธิบายได้ดังนี้ เมื่อแมลงหวี่เกิดการผสมพันธุ์กัน ตัวเมียตั้งท้องเป็นระยะเวลา2 วันจึงวางไข่ เป็นลักษณะดังนี้ หลังจากที่วางไข่ได้เพียง1 วัน ไข่จะมีพัฒนาการกลายเป็นระยะหนอน และอีก4 วันถัดมา อยู่ในระยะดักแด้ หลังจากระยะดักแด้4 วันเท่านั้น ก็จะพัฒนาการเป็นตัวเต็มวัยนั่นเอง ตัวอย่างการสื่อความหมายข้อมูลด้วยกราฟวงกลม การสื่อความหมายข้อมูลจากการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียนวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่มีต่อการลงโทษผู้กระทำผิดกฎจราจร สามารถเสนอในรูปกราฟวงกลมดังภาพ